ส่วนมากก็สิเป็นแพะขุนเนาะครับที่ได้ขายดู
อืม
แพะขุนแพะไอ้เป็นแพะเนื้อครับ แต่ว่าแพะเฮาก็ใหญ่บ่ทันเพิ่นเนาะครับ
อืม ครับ ผลิตบ่ทัน
ครับผมผลิตบ่ทันให้พ่อค้าครับ
อืมอ่าสวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่บ้านยางน้อยเข้าครับตำบลยางน้อยอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามอ่าสถานที่หมองนี้ครับก็เป็นของพี่นพพรเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลี้ยงแพะ สามารถมีรายได้เข้ามานะครับครับการเลี้ยงแพะแล้วเนาะครับเนาะจะมาสอบถามรายละเอียดการเลี้ยงต่างๆแล้วครับเพื่อพี่น้องมือใหม่สนใจอยากทดลองเลี้ยงนะครับควรจะเริ่มต้นจังใดนะครับ การจัดการการดูแลเพิ่นเลี้ยงแบบใดเนาะครับช่องทางการขายเพิ่นเลี้ยงแล้วขายให้ไผจังใดเนาะครับเนาะติดตามรับชมนำกันด้านในเลยครับผมอ่าติดตามเลยครับอ่าก็ยังเลี้ยงอยู่คือเก่าครับพี่นพพรเนาะครับเนาะแต่ก่อนผมก็มาแล้วล่ะครับ รอบนึงรอบนี้กลับมาใหม่เนาะพี่เนาะเอาพี่นพพรสวัสดีครับผมครับอาชีพที่เฮาเฮ็ดแต่ก่อนมาเลี้ยงแพะเฮาเฮ็ดอาชีพใดครับพี่
ขายผลไม้ครับ ขายผลไม้ตามฤดูกาลครับที่นี่ก็เลยเห็นให้บ้านนะครับในบ้านนี่นะครับเพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็ว่ามันเลี้ยงง่ายมันได้เร็วได้ผลผลิตเร็วก็เลยอยากลองเลี้ยงเบิ่งครับ
ของพี่เข้าสู่ปีที่ใดล่ะพี่
ปีที่สี่สี่ปีกว่าแล้วครับ
เขาเริ่มต้นเลี้ยงเอาแพะเขามาเลี้ยงเริ่มแรกแยกตัวครับพี่นพพร
สิบกว่าตัวแล้วครับบ่ถึงยี่สิบแม่แล้วครับ
อืมครับ ประมาณสิบกว่าตัวเนาะพี่เนาะอืม
สิบกว่าแม่บ่ถึงยี่สิบแม่
ครับ
ก็มาออกลูกมาแพร่มาเรื่อยๆเอามามันก็มีแม่โตแม่สาวแม่หยังแม่แม่ติดท้องนี่ยังมาก็มาออกลูกนำเฮาก็มีครับ
ครับ
ก็เฮาก็ไปนำเขามาก็มีนำเขามาใหม่ก็มี
ครับ
เพราะว่าเฮาเห็นมันมันมันได้ผลผลิตเร็วเฮาก็ไปนำเขาว่าคันมันส่วนหลายคันมันมีอันมีหลายแม่เนาะมันก็ได้ออกลูกหลายโต
อืม
ก็ได้เร็ว
ครับ
ก็เป็นโตแพะเทิงสิครับเฮาได้ขายเร็วนี่ซ้ำนี่ก็ขายได้แล้วครับนี่
อืม
ส่วนสามสี่เดือนก็ขายได้แล้วครับ
ครับ
มีพ่อค้าเพิ่นเข้ามารับซื้อเอาฮอดคอกเฮาพี่นะครับ
อืมพี่ขายเป็นสายพันธุ์หรือว่าเป็นขุนจังไดครับ
เป็นถ้าถ้าเป็นแพะขุนแพะเถิกหน่อยนะครับเป็นขายขายเป็นลูกครับ
อืม
เขาซื้อไปเป็นแพะเนื้อครับ
ครับ
ถ้าผู้อยากเลี้ยงไม้นะครับก็ซื้อเป็นแม่พันธุ์นะครับแล้วแต่เพิ่นสิมัก
อืม
ว่าเอาแม่สาวหรือว่าเอาแม่ทับติดท้องแล้วสิครับ
ครับอืม
ก็แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดตัวหน่อยตัวใหญ่
ครับ
ก็บอกราคากันแพะสาวไม่ท้องแรกเนี่ยสิมันสิออกอยู่เทียตัวตัวเดียวไหมครับ
อืม
ถ้าท้องสองไปแล้วก็สิออกเป็นแฝดครับ
ครับ
ออกลูกแฝดอันนั้นแม่แม่ใหญ่ๆนี่ก็ออกสามตัวก็มีครับนี่
อืมครับ
ออกสามตัว
ถ้าแม่แพะมีรูปร่างที่ใหญ่การจ่ายลูกนี่ดีกว่าแม่แพะที่น้อยบ่ครับ
ดีครับ แต่ก็ลูกลูกลูกแพะมันก็ใหญ่เร็วครับแพะแม่แม่ใหญ่แล้วครับโครงสร้างใหญ่จั่งซี้
อืม
เวลามันออกลูกมามันลูกมันสิใหญ่เร็วครับ
อืม
ลูกก็สิใหญ่เร็ว
ครับ
เฮาเฮาเน้นเฮาเน้นขายเฮาเน้นขายในด้านอ่าเป็นแพะเป็นแพะเนื้อครับแพะกิโลครับ
อืมครับของพี่นะครับอาหารที่ใช้เลี้ยงแพะอยู่นี่เฮาเฮาได้มาจั่งใดครับพี่นพพรครับ
ครับไปหาตามตรงไร่ตรงนาเฮาเนี่ยครับต้นกฐิน
ครับ
แล้วก็สิเป็นหญ้านำครับ
อืม
หญ้าเฮาก็ไปตัดตัดมาถิ่มใส่ห้างให้มีข้าวโพดนี่ก็กินเลยครับนี่ต้นข้าวโพดกินใบมัน
ครับ
เอามีเครื่องบดก็ดีครับนี่บดสิกินเบิดเลยครับ
อืมแต่ว่าทุกอย่างในพื้นที่กินแพะกินได้หลากหลายเนาะครับเนาะ
ครับผม
แต่เสริมอย่างอื่นนำบ่พี่
ก็ถ้าเฮามีห้ำเนาะครับก็เอาให้
อืม
เอาใส่ห้างให้ก็สิเลียกินเพิ่น
ครับ
แพะก็สิอ้วนดีครับสมบูรณ์ดี
เริ่มจากสิบห้าตัวนะครับเดี๋ยวนี้ทั้งคอกทั้งฟาร์มเฮามีแพะทั้งหมดกี่ตัวพี่
เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ประมาณสี่สิบกว่านี่แหละครับเพราะว่าก็ขายไปนำเรื่อยครับมีเพิ่นมามาซื้อเขาก็ขายออกไป
อืม ครับขนาดขายก็ยังยังหลายอยู่คือเก่าเนาะครับเนาะ
ครับก็ก็ออกลูกมาเรื่อยๆครับ
ครับ
ขายไปนำก็ออกลูกใหม่มาเรื่อย
อืม ครับผม
ครับแต่ผู้มีทุนหน่อยนะครับเขาก็คอยสะสมขยายไปเรื่อยครับ
ครับ
ผู้อยากเลี้ยงสนใจอยากเลี้ยงกันเขาก็ซื้อไปเริ่มจากสี่แม่ห้าแม่ก็ได้ครับ
ครับ
ค่อยขยายเอา
อืม
ครับผมถ้าเขามีเงินหลายเขาก็อยากอยากได้เร็วเขาก็ซื้อมาหลาย
ครับ
ก็สิได้เร็วอ่าถ้ามีหน่อยแม่มันก็สิช้าจักหน่อย
ครับ
แต่ว่าเขาก็เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมไปแหละครับ
ครับผมอ่าเยี่ยมเลยครับนี่ของพี่เพิ่นแบบไทบ้านเนาะครับเนาะเลี้ยงแบบไปเรื่อยๆครับข้อเสียที่มักพบในแพะเนาะพี่เนาะมันมันมีจังไดเว้าพี่น้องเราฟังหน่อยครับ
ครับ เลี้ยง แบบธรรมชาตินะครับ ข้อเสียก็หนึ่งคือเราก็ต้องต้องระวังในการไอ้เอ่อเป็นไข้เป็นหวัดนี่ครับช่วงหน้าฝนนี่ครับสิระวัง
ครับ
อ่าถ้าเราบ่ได้ดูแลบ่ดีบ่บ่ค่อยบ่ให้มาตากฝนนะครับยามเวลาหน้าฝนนี่ต้องเอาผักให้กินในร่มครับ
อืม ครับ
มาตากฝนแล้วก็แพะสิเป็นหวัดง่ายเป็นไข้ง่ายครับเอ่อสามเดือนก็ถ่ายเที่ยหนึ่งครับพยาธินะ
อืม
แล้วก็ฉีดยาบำรุงปีละสองเทื่อ
ครับ
แต่ก็สิบ่ได้เป็นไข้นะครับ
ครับ
มีเกลือแร่ให้กินแต่ของผมบ่ค่อยใส่เกลือแร่ครับผมสิเอาเกลือเป็นเกลือแกงเกลือหยังเฮานี่ครับใส่น้ำให้กินเลยครับ
อืม
กำใส่น้ำให้กินแล้วก็แล้ว
ครับอ่าเยี่ยมเลยครับถ้าสุขภาพเพิ่นดีเพิ่นก็อยู่นำเฮาได้โดนเนาะพี่เนาะ
ครับผม
แม่พันธุ์หนึ่งตัวนะครับแม่พันธุ์หนึ่งตัวนะครับอ่าอายุการใช้งานเพิ่นนานบ่พี่
เป็นสิบกว่าปีครับได้ฮอดสิบกว่าปี
อืม ครับอืม ผลผลิตก็ถือว่ามีมาเรื่อยๆของ
ครับออกเรื่อยๆมีเรื่อยๆขายไปเรื่อยครับ
โอ้ครับ เอาเยี่ยมเลยครับจากอาชีพค้าขายกับเปลี่ยนเนาะเป็นเลี้ยงแพะเสริมเข้ามานำเนาะพี่เนาะ
ครับสำหรับ มือใหม่นะครับอยากเลี้ยง เขาก็คอยลงทุนไปทีละน้อยเอา โรงเรียนโรงเรียนเขาก็บ่ต้องไปเฮ็ด เขายังบ่มีทุนนะครับเขาก็บ่ต้องเฮ็ดใหญ่ก็ได้ครับเฮ็ดพออยู่ได้เขาคอยขยับขยายเอาครับ
ครับ สำหรับของพี่เนาะมันก็เป็นแพะลูกผสมเนาะพี่เนาะ
ครับเป็นบ่อลูกผสมครับ
อ่าเริ่มต้นถ้าเป็นขายแม่สาวนี่พี่ราคาประมาณใดพี่
ตัวแม่สาวนี่สิอยู่ประมาณรุ่นละ สี่พัน สี่พันห้าครับ
ครับ
ที่ที่ยังบ่ทับครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นแม่ทับติดท้องไปแล้วก็เริ่มจากห้าพันขึ้นไปครับ
อืม
ห้าพันหกพันก็แล้วแต่โครงสร้างของแพะแล้วแต่ตัวน้อยตัวใหญ่ครับ
ครับการขายนี่เนาะครับพี่ผู้มาซื้อนี่ขายได้ทุกมื้อหรือเป็นเดือนหรือเป็นปีจั่งใดครับพี่นพพรครับ
ก็อันนี้ก็คือบ่บ่แน่นอนนะครับก็ขึ้นอยู่กับแพะเฮาใหญ่ท่านเพิ่นบ่อ่าส่วนมากก็สิเป็นแพะขุนนะครับที่ได้ขายดู
อืม
แพะขุนแพะไอ้เป็นแพะเนื้อครับแต่ว่าแพะเฮาก็ใหญ่บ่ทันเพิ่นนะครับ
อืมครับผลิตบ่ทัน
ครับผมผลิตบ่ทันให้พ่อค้าครับ
อืมครับถ้าเป็นกลุ่มพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เป็นเป็นลูกค้ากลุ่มจั่งใดครับพี่
อ่าเป็นเป็นไทบ้านผู้เพิ่นอยากลองเลี้ยงเบิ่งใหม่แหละครับเพิ่นอยากเลี้ยงลองเลี้ยงเบิ่งใหม่เพิ่นก็มาเบิ่งเพิ่นสนใจเพิ่นก็มาเบิ่งกันมาสอบถามก็ซื้อเฮาไปเลี้ยงครับลองเลี้ยงเบิ่ง
อืม ครับ ครับ อืมราคาก็ดังที่พี่เพิ่นบอกตกลงกันได้นะครับเนาะตัวตนของแพะ
ครับผมครับ ครับแล้วแต่โครงสร้างแล้วแต่ตัวแพะ
อ่ะ ครับถ้าเป็นขุนเด้อพี่พ่อค้ามาในช่องทางจั่งใด
เป็นขุนก็สิมีพ่อค้ามาจากต่างจังหวัดหลายจังหวัดอยู่ครับ
อืม
ที่ว่าที่เขามาหาที่โทรมาหาเฮาก็มีโทรมาถามเฮาก็มีหรือแล่นเขามาหาก็มี
ครับ อืม
ครับผม
ของพี่ขุนระยะจักเดือนจั่งได้ขาย
บ่เกินห้าเดือนครับ
อืม
ประมาณสี่เดือนก็ขายได้แล้วครับ
อืมน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่พี่
เขาเพิ่นเพิ่นสิรับซื้อตั้งแต่สิบกิโลขึ้นไปครับ
อืมครับ
ก็สิอยู่ประมาณสิบกว่าโลหายี่สิบโลนี่ครับ
ของพี่เนาะครับเนาะ
ครับผม
อืมครับเยี่ยมเอาอยู่นี่เพิ่นก็ขายได้ทั้งเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ
สายพันธุ์เนาะครับเนาะอ่าแบบไทบ้านเฮาเลี้ยงนะครับการดูแลการจัดการก็เอาใจใส่เพิ่นแหน่เนาะพี่เนาะ
ครับผม
อ่าเบิ่งแยงครับเอามื้อนี้ครับรบกวนพี่นพพรมานานพอสมควรให้พี่นพพรติดช่องทางการสื่อสารไว้พี่น้องเฮานะครับผม
ครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับท่านใดที่อยากมีอาชีพเสริมนะครับอยากลองเลี้ยงแพะอยากลองเลี้ยงเบิ่งก็โทรมาสอบถามมึงก็ได้ครับโทรมาสอบถามก่อนแล้วจังมาเบิ่งก็ได้นะครับลองเอาไปเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมลองเบิ่งอะครับผมเพราะว่าเลี้ยงแพะมันก็สิได้เร็วนะครับได้ขายเร็วก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมที่ดีอย่างหนึ่งครับ
ครับพี่ติดเบอร์โทรไว้นะครับผม
ครับอ่า ศูนย์เก้าแปดครับ หกสี่หนึ่งหนึ่งสี่สามห้าครับ
ครับ อ่าแบบพี่เพิ่นว่าเนาะครับเนาะใครอยากสอบถามใครอยากมาเรียนรู้ใครอยากมาเบิ่งซะก่อนก็ได้เนาะพี่เนาะ
ครับครับ
มาซื้อมาหากันมาคุยมาจากันก่อนก็ได้ครับมื้อนี้ผมกับพี่ลาไปก่อนอย่าลืมเข้าไปติดตามเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะในช่องทาง YouTube ในช่องทาง YouTube ครับมื้อนี้ผมกับพี่ลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสต่อไปสวัสดีครับผม